ปุ๊กอาภัสราคอมเมนต์คลิปม้าอรนภายืนขายห่อหมกแบบนี้ พักงานวงการบันเทิงและหันมาช่วยธุรกิจของคุณแม่อย่างเต็มตัวสำหรับม้าอรนภา ที่ตอนนี้เธอนั้นได้ลงพื้นที่ตั้งร้านขายห่อหมกของคุณแม่ที่หลายคนการันตีว่าอร่อย ซื้อกินแล้วก็ต้องกลับมาซื้อซ้ำ ซึ่งล่าสุดทางด้านคุณแม่ของนักร้องดังและเป็นถึงนางสาวไทย สองพันห้าร้อยเจ็ด อย่าง ปุ๊กอาภัสราหงสกุล แม่ของป๊อกภัสสรกร ล่าสุดได้เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปของม้าที่โพสต์ลงอินสตาแกรมเป็นคลิปที่แม่ม้ากำลังขายห่อหมก โดยแม่ปุ๊กคอมเมนต์ว่าห่อหมกแม่คุณม้าอร่อยมากค่ะอีโมจิหัวใจสีแดง แม่ม้าก็ได้ตอบกลับว่า ขอบคุณค่ะ นับว่าเป็นอีกเสียงใหญ่การันตีความอร่อยได้ดีเลยทีเดียว